นายผู้ถ่ายวิดีโอ
คือสิมีเงินเด้อบัดนี้
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คน
อ่ะเอ้าเดี๋ยวดูครับ ท่านบอกเองกันได้ตัวนี้
มื้อนี้
ลาบเป็ดเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้เฮ็ดโชว์ไปเลยนะครับ
ครับ
อันนี้เชฟ ลี่สีสว่าง
เชฟลี่สีสว่างครับ
อันนี้ เฮาลวกมาแล้วนะครับกะเฮ็ดให้มันเย็นนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าบ่เย็นนี่บ่ได้เด้เพราะว่าเวลาเฮาปรุงมามันเสียรสชาติครับเวลาเฮาใส่ข้าวคั่วใส่หยังมันสิสุกมันสิบ่แซ่บครับมันสิบ่แซ่บ จักหน่อยครับจักหน่อย ปลาต้องนะครับเอาไข่เดียวอากาศเย็นครับอากาศเย็น
ครับสวัสดีพี่น้อง กด ช่อง กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องซุมอีซ้อยพาเลาะพาชิม
โอ้ย มันหลายช่องเนาะ
ช่องเดียวครับช่องเดียว
ซุมีสอยเปลี่ยนช่องแล้วบ่นี่
ครับเปลี่ยนช่อง
โอเคโอเคครับโอ้ยผมบ่อัปเดตเลยว่าโอ้ยผมนึกคือพ่อเด้อ
อย่าพากันคืนเด้อเทื่อมีมีดมีหยัง
ครับ
นี่เลยเว้ยผมกล้าว่าจะคุมตัว